ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็มีข่าวดีมาแจ้งประชาสัมพันธ์กันนะครับตามที่เราพูดคุยกันไปแล้วนะครับว่าวันนี้เนี่ยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นเทศบาลองค์การบริหารส่วนตำบลทั่วประเทศนะครับเขาจะมีการเปิดรับสมัครสอบเข้ารับราชการนะครับวันนี้เนี่ยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นได้ลงประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ รับสมัครโดยรับสมัครตั้งแต่วันที่ 9 ถึง 31 มีนาคม 2564 นะครับเพื่อสอบแข่งขันบุคคลเนี่ยบรรจุเข้าเป็นข้าราชการหรือพนักงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประจำปี 2564 นะครับ โดยเขาจะประกาศรับสมัครสอบโดยผู้ชมสามารถสมัครสอบได้เป็นเขตนะครับ กลุ่มภาคกลางเขต1นะครับซึ่งประกอบไปด้วย ชัยนาทนนทบุรีปทุมธานีอยุธยาลพบุรีสระบุรีสิงห์บุรีอ่างทองนะครับ กลุ่มภาคกลางเขต2ก็ประกอบไปด้วยจันทบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีตราดนครนายกปราจีนบุรีระยองสมุทรปราการสระแก้วกลุ่มภาคกลางเขต3นะครับกาญจนบุรีนครปฐมประจวบเพชรบุรีราชบุรีสมุทรสงครามสมุทรสาครสุพรรณบุรีนะครับ กลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือเขต1กาฬสินธุ์ขอนแก่นชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์มหาสารคาม กลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือเขต2มุกดาหารยโสธรร้อยเอ็ดศรีสะเกษสุรินทร์อำนาจเจริญอุบลราชธานีนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือเขต3นครพนมบึงกาฬเลยสกลนครหนองคายหนองบัวลำพู อุดรธานีนะครับภาคเหนือเขต1เชียงรายเชียงใหม่น่านพะเยาแพร่แม่ฮ่องสอนลำปางลำพูน ภาคเหนือเขต2กำแพงเพชรตากนครสวรรค์พิจิตรพิษณุโลกเพชรบูรณ์สุโขทัยอุตรดิตถ์อุทัยธานีภาคใต้เขต1กระบี่ชุมพรนครศรีธรรมราชพังงาภูเก็ตระนองสุราษฎร์ธานี กลุ่มภาคใต้เขต2นราธิวาสปัตตานีพัทลุง ยะลาสงขลาสตูลนะครับ การรับสมัครเนี่ยนะครับคุณผู้ชมสมัครสอบได้ทางอินเทอร์เน็ตนะครับระหว่างวันที่ 9 มีนาคม 2564 ถึง 31 มีนาคม 64 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับโดยทำตามขั้นตอนดังนี้นะครับ1เนี่ยเปิดเข้าไปที่เว็บไซต์ตามหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ www.dlaapplicant2564.com นะครับ ตามหน้าจอนะครับหัวข้อสมัครสอบแข่งขันอปท.
สำหรับเงื่อนไขในการสมัครสอบนะครับเขาจะรับสมัครสอบทางอินเทอร์เน็ตได้เพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ผู้สมัครสอบเนี่ยสามารถสมัครสอบได้เพียง1ตำแหน่ง นะครับแล้วก็เลือกกลุ่มภาคหรือเขตที่สมัครสอบได้เพียง1กลุ่มหรือ1เขตเท่านั้นนะครับ เมื่อสมัครไปแล้วเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงหรือแก้ไขไม่ได้นะครับ สำหรับการสอบแข่งขันขององค์กรปกครองท้องถิ่นนะครับ คุณผู้ชมไม่จำเป็นต้องสอบผ่านภาคกหรือการวัดความรู้ความสามารถทั่วไปจากสำนักงานกพ.ก็ได้นะครับโดย วันนี้เนี่ยคุณผู้ชมสมัครสอบเขาจะสอบทั้งภาคกภาคขและภาคคนะครับไปพร้อมกันเลยนะครับในครั้งนี้เพราะฉะนั้นคนที่ไม่ได้ เคยเป็นผู้สอบผ่านภาคกจากสำนักงานกพ.เนี่ยก็ไม่ต้องกังวลนะครับคุณผู้ชมสามารถสมัครสอบได้เลยนะครับในส่วนของท้องถิ่นเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมท่านใดมีความประสงค์จะสมัครสอบแข่งขันเพื่อบรรจุเข้ารับราชการในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเทศบาลหรือองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับคุณผู้ชมสามารถสมัครได้นะครับ ตั้งแต่วันที่ 9 มีนาคม ไปจนถึงวันที่ 31 มีนาคม 2564 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับสำหรับในรายละเอียดอื่นๆนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันในคลิปหน้านะครับของรายละเอียดของตำแหน่งต่างๆนะครับ นิดนึงนะครับสำหรับในการสมัครสอบครั้งนี้นะครับเขาจะเรียกบรรจุครั้งแรกเนี่ย จำนวน 4,603 อัตรานะครับที่เหลือเนี่ยก็จะขึ้นบัญชีไว้นะครับพอมีอัตราว่างก็จะเรียกลำดับต่อๆไปนะครับที่ขึ้นบัญชีไว้นั่นเองนะครับในรายละเอียดตำแหน่งต่างๆว่ามีอะไรบ้างนะครับเงื่อนไขการสอบเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อในคลิปหน้านะครับ